สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เรายังเรียนกันอยู่ในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องความสำคัญของการรับประทานอาหารค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายตามเพลงกันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามเพลง เด็กๆก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไปด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้ความสำคัญของการรับประทานอาหารกันค่ะ
เรามาเรียนรู้เรื่องที่สอง เรื่องความสำคัญและประโยชน์ของอาหารกันค่ะ อาหารที่มีประโยชน์เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ตามวัยค่ะ ต่อไปเรามาดูอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อเด็กๆรับประทานไปในปริมาณที่มากนั้น เด็กๆก็จะกลายเป็นโรค โรคนั้นชื่อว่าโรคอ้วนค่ะ ดังนั้นความสำคัญและประโยชน์ของการรับประทานอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เด็กๆควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำค่ะ
Food. Food.
อาหาร
ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครูอีไปแล้วใช่ไหมคะในเรื่องความสำคัญในการรับประทานอาหารค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆทำค่ะใบงานวันนี้นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพปลาค่ะเห็นไหมคะปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะเด็กๆก็ต้องรับประทานปลาด้วยนะคะค่ะในเมื่อเด็กๆระบายสีปลาเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะค่ะคุณครูขอตัวก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆบ๊ายบาย